สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้ผมกะสิมาเป่าแคนในไร่ลมพัดพร้าวเนาะครับเป่าเดี่ยวแคน ซึ่งเทื่อกับเป่าใส่กับเครื่องดนตรีอื่นกะสิบ่สาใจปานใดครับผม เที่ยอยากคนอยากฟังเดี่ยวแคนเนาะครับก็สิมาเดี่ยวให้ฟังครับผมไล่ลมพัดพร้าว ทางวงโปงลางครับผมเออสิผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับผม รับชมรับฟังกันเลยครับผม ครับผม จบไปแล้วนะครับผมกับแคนไล่ลมบัดเผานะครับเอื้อเฟื้อโคกผ้าโดยหน้า บ้านบอดเนาะครับหน้าพอใหญ่เฉลียวครับผมเอื้อเฟื้อโคกผ้าเป็นภาพฉากหลังให้ เขากับไล่แคนเนาะครับผม กับบรรยากาศเขางามๆกับหน้าแม่ยายแดงครับผมเอื้อเฟื้อพื้นที่ เออ ลมเย็นสวยๆเนาะครับกะ สำหรับมื้อนี้ ก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะครับผม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆด้วยครับเด้อขอบคุณครับ